ขอ เร็วๆ หยิบมาใส่มือแม่ เร็วๆ เขาไปคาบเชือกมา เชือกอันเล็กๆ มาชวนเราเล่น ดูนะ เขาคาบไม่ได้อะ คาบได้แล้ว ได้แล้ว นี่ เขาจะเอามาใส่ตรงเท้า เขาจะเอามาใส่ที่เท้า <laughs> ให้เราเล่นกับเขาไง <laughs> ไม่เอาใส่มือนะ เขาจะเอามาโยน เขาชอบ เขาชอบโยนที่เท้าไง เอาไว้ที่เท้า <laughs> เดี๋ยวคาบมาใหม่ คาบมาใหม่ อันนี้ใส่มือแล้ว <laughs> ชวนเล่น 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 จะให้เราเล่นด้วยไง ดูเชือกอันเล็กๆ <laughs> ขอ ขอลูก ขอ ขอได้ไหม ขอได้ไหม <laughs> คาบ ดูคาบมา ขอลูก ขอ ขอ มาใส่มือแม่มา เร็ว ใส่มือ เออ ใส่มือ <laughs> เขี่ย เขี่ย จะให้เราเล่นด้วยไง ชวนเราเล่น <laughs> ชวนเล่น ชวนเล่น <laughs> ชวนเล่น ชวนเล่น มีตัวเดียวที่ชวนเล่น เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม คาบ คาบ <laughs> ชวนเล่น ไอเราก็จะคุยโทรศัพท์ หยิบมาชวนเล่นต้องนานแล้ว ก็เลยเออ เอาโทรศัพท์ถ่าย <laughs> ชวนเล่น <laughs> ฉลาด ไอ้ขาวมณีตัวเนี้ย หิว หิว กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เติมพลัง รอเดี๋ยวนะแม่ <laughs> รอเดี๋ยวนะแม่ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน หิว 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 เติมพลังแป๊บหนึ่ง ดูสิ ดูกล้ามเนื้อเขาเห็นไหม กล้ามเนื้อ สุดยอดเลย ตัวเนี้ย สุดยอดของความฉลาด เริ่มและ เริ่มสงบและ แต่ละตัวหามุมใครมุมมันแล้ว แบบ เริ่มจะนอนแล้ว <laughs> ที่ใครที่มันดูดู ที่ใครที่มันแล้ว จับจองเลย ที่ใครที่มันเล่นกันเหนื่อยแล้ว ไอตอนเล่นเราก็ถ่ายไม่ทัน มัวแต่ทำงาน คึก เหนื่อย จะหลับกันแล้วหลับ หลับ หลับแล้ว หลับแล้ว หนึ่งตัว ตัวนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะหลับแล้วไอ้ยะ ไอ้ยะ ทำไม หืม ทำไม ง่วงแล้วเหรอยุ จับจองที่แล้วใช่ไหม จับจองแล้ว อ่ะ ดอลล่าร์ นี่นี่น้องนัท น้องนัทนอน นี่ที่ประจำเขา ที่ประจำจ้าเอ๋ คนสวย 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 จะนอนก็นอน แม่ไม่กวน ไปไหน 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 ไม่ต้องมาเดินตาม อืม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 เตะตูดดีไหมเนี่ย เตะตูดดีไหม อืม เตะตูดดีไหม อืมอืมแตะ แตะ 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 มาแตะ มาแตะ แตะ <laughs> รู้นะคิดอะไรเมื่อกี้นอนทางบนนี่เดินลงมาทางล่าง แตะ แตะ แตะขา จะขึ้นมานอนตักแล้วสิ รู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะ รู้นะ รู้นะ เห็นแม่เขียนหนังสือมันมานอนทับหนังสือ <laughs> หมึกม่วงยังติดอยู่เลย <laughs> หมึกม่วง ดูพุงย้อยเลย พุงย้อยเลย พุงย้อย พุงย้อย ฮัลโหล มาคุยกันหน่อยชิ มาคุยกันหน่อยจี เนี่ย หูยังไม่หายเลย นี่โดนเล็บน้องนัดตก <laughs> นี่ทาหมึกม่วง รักษาแผลหายหมดแล้ว ที่โดนอายุ ตีหัวแตก <laughs> โดนตีหัวแตก ขนขึ้นเต็มแล้ว หายแล้ว แผลหายแล้ว ดูขนตัวเนื้อมันเยอะ ขนแยกไปหมดเลย ขนนุ่มนุ่มเลย ขนนุ่มจัด หวีไปทางไหนก็ไป ขนนุ่มนุ่ม นุ่มมาก นุ่มมากเลย นุ่มมากๆเลย เจ้าหญิง นอนแล้ว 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 หลับแล้ว ขาห้อยลงมา ดอลล่าไปไหนลูก <coughs> ดอลล่าไปไหนนะ ดอลล่าไปไหนนะ อยู่นี่เอง ทำไมเมื่อกี้แม่หาไม่เจอ <coughs> แม่นางงาม อุ้ยเกากีตาร์อุ้ยเกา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  เกาเกาเกาอืมแม่นางงาม ดูดูดูมารับเล็บ นี่ตู้เย็นนะ มารับเล็บ นางงาม นางงามตู้ปลา <laughs> นางงามตู้ปลา หืม หืม ฟึบฟึบฟึบ นัดเลียให้ผมมั่งสิ เลียให้เราบ้าง เลียขนให้เราบ้าง ว้าว <laughs> ว้าว ว้าว ตื่นกันแล้ว ตื่นกันแล้ว สี สี พันขา พันขา จะเอาอะไรนะ จะเอาอะไรนะ ยุกยิก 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 ยุกยิก